รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่อยากศึกษาเรื่องงูรักงูหลงงูรักงูหลงงู
สวัสดีค่ะ เป็นโนจากเบลเล่บอลไพทอนนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการสอนให้อาหารน้องงูบอลไพทอนหรือน้องหลามแคระของเรานะคะ แต่ใครที่เป็นสาวกคนรักหนูก็ skip ผ่านไปได้เลยเจอกันคลิปหน้าเลยนะคะ แต่ใครที่อยากศึกษาวิธีการให้อาหารน้องงูก็กดดูต่อได้เลยค่ะ วิธีของเบลเล่บอลไพทอนนะคะ เราจะเอาหนูออกจากช่องฟิตพักทิ้งไว้ในภาชนะตอนเช้าแล้วกลับมาให้ในตอนเย็นหรือตอนกลางคืนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งรอตั้งหลายนาทีหรืออาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือไดร์เป่าผมนะคะทำไมเราต้องมีไดร์เป่าผม เพราะว่างูจะไม่กินซากสัตว์ที่ไม่มีชีวิต แล้วงูสายตาไม่ดีไม่มีหูอีกต่างหาก เวลาเขามองสิ่งรอบข้างหรือว่าเหยื่อเนี่ยเขาจะมองเป็นก้อนอุณหภูมิสีแดงๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวหนู จ่อกับไดร์เป่าผมเพื่อสร้างอุณหภูมิให้เขา เขาจะได้มองเห็นว่าเหยื่ออยู่นี่ได้กลิ่นหนู แล้วก็เห็นตัวเหยื่อด้วย จะได้ฉกได้ตรงเป้า เวลาคีบหนูนะคะ พยายามอย่าคีบตรงส่วนหัวใกล้ๆหัวแบบนี้ แล้วก็ส่วนลำตัวก็เสี่ยงเหมือนกัน ให้คีบค่อนมาทางท้ายตัวหนูแบบนี้นะคะ เพื่อที่เวลางูฉก งูจะได้ฉกเข้าตัวหนูเต็มๆ ไม่โดนตัว forceps ที่คีบ ไม่งั้นปากงูอาจจะเป็นแผลได้ เดี๋ยวเรื่องใหญ่พาไปหาหมออีก จริงๆ 1 นาที 2 นาทีจากหนูที่ไม่ใช่หนูฟิตแล้วเนี่ย เขาจะร้อนเร็วมาก พอเปิดจ่อมาแบบนี้ความร้อนก็จะกระจายวงอยู่ในเนี้ย แล้วเราก็จะได้คีบหนูแบบเร็วๆ เปิดปุ๊บใส่เปิดปุ๊บใส่เปิดปุ๊บใส่ เพราะว่าเรามีงูเป็นร้อยตัวเลย มันจะได้ไม่เสียเวลามานั่งจิ้มจ่อทีละตัวทีละตัวทีละตัวแบบนี้ เดี๋ยวเปียจะสาธิตวิธีการคีบป้อนให้ดูนะคะว่าน้องเวลากินแล้วความน่ารักจะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
อาการงูได้กลิ่นหนูก็จะแบบเนี้ยชูคอกันใหญ่ เวลาคีบหนูเราจะต้องล่องูกระดิกกระดิกแบบนี้ด้วยนะคะ เห็นไหมเขาจะฉกแล้วก็รัดในทันทีเลย ซึ่งการกระดิกหนูแบบนี้เป็นการกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของน้องงูนะคะ อย่าลืมงูบอลเป็นงูเลี้ยงงูสวยงามไม่สามารถปล่อยสู่ธรรมชาติได้นะ เพราะว่าเขาล่าเองไม่เป็นนะคะ แล้วอายุเฉลี่ยของงูบอลเนี่ยอยู่ที่ 20-25 ปี ถ้าเกิดใครอยากจะเลี้ยงเนี่ยต้องดูดีๆว่าเรารับผิดชอบชีวิตเขาระยะยาวได้ไหมด้วยนะคะ นิสัยการกินของงูแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไป บางตัวก็กินง่ายง่าย ส่วนบางตัวก็กินงงงง แล้วตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะกิน เอ้า กินเฉย ขอเช็คแป๊บ รัดแน่นใช่ไหมนั่นน่ะ บางตัวก็หิวเกิน หิวเกินไป หิวจนหัวร้อน หิวจนฉกไม่ถูก ฉกผิดฉกถูก อันเนี้ย นี่ก็อีกตัว นี่ก็อีกตัว ไหนดูตัวนี้สิ โอ้ ไม่เล็งเลยลูก ไม่เล็งเลย คุณเขาฉกอะไรคะนะ แล้วบางวันก็จะเจอแบบนี้ ตัวที่ไม่เอาอะไรเลย ไม่แม้แต่ได้กลิ่นหนู ไม่สนใจ ไม่อยากรู้
เฮ้ยพูดฟิพูดฟิอะไรอะกินอะไรอะนายเป็นใครอะ เอ้ย ไม่ชอบอะ เฮ้ยก้อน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 ว่ากลัวกลัวไม่เอาไม่เอาอย่ามาใกล้เรานะ
ไม่ว่างูจะฉกโดนส่วนไหนของหนูนะคะ เขาก็จะหาหัวให้เจอแล้วกินจากทางหัวไปจนสุดปลายหางเลย กฎเหล็กเลยนะคะ หลังจากป้อนหนูไปแล้ว 2-3 วัน เราจะต้องให้งูย่อยหนูให้เสร็จซะก่อนถึงจะจับเขาได้ ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะสำลอกหรืออ้วกออกมาได้นะคะ สำหรับงูตัวไหนที่อาทิตย์นั้นไม่ยอมกินนะคะ เราก็จะเตรียมคลิปหนีบกระดาษเอาไว้แบบนี้เพื่อมาทำสัญลักษณ์แต่ละกล่องเอาไว้ เผื่อว่าสัปดาห์ถัดๆไปยังไม่ยอมกินอีกเนี่ย เราจะได้เช็คได้ว่าปากมีน้ำลายไหมหรือคอแดงหรือเปล่า หรือเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ การให้อาหารงูบอลง่ายกว่าที่คิดใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะเสนออะไรแนะนำอะไรเปียก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ